มหัศจรรย์ไพ่รัตนะ ราศีต่อไป ราศีพิจิก ดูไพ่แห่งการทำบุญครับไพ่ใบแรกถวายของเป็นคู่ใบที่สองทำบุญอาหารสัตว์ ใบที่สามทำบุญตักบาตรแม่โว้ยชาวราศีพิจิกไพ่ใบแรกก็ถวายของเป็นคู่ซะแล้วคุณผู้ชมอย่าลืมนาจานชามช้อนส้อมนะครับชวนสามีนะฮะชวนภรรยาชวนคุณพ่อคุณแม่ชวนลูกๆนะไปทำบุญนะฮะตรงนี้กันสักนิดหนึ่งนะครับถวายของเป็นคู่หน่อยแล้วตั้งจิตตั้งสัจจะอธิษฐานให้ดีเชียวว่าขอให้ข้าพเจ้าเนี่ยเป็นที่รักต่อมนุษย์และเทวดาเวลาจะหยิบจับอะไรก็ขอให้มีกำไรเวลารับราชการทำงานรัฐวิสาหกิจก็ขอให้ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งขอให้เป็นที่รักต่อเจ้านายและขอให้ได้รับความเคารพจากลูกน้องคุณผู้ชมขอแบบนี้นานๆนะฮะไพ่ถวายของเป็นคู่เนี่ยจะออกมาสักทีแล้วถ้าใครยังไม่มีคู่คุณผู้ชมก็ไปขอเลยตอนที่คุณผู้ชมถวายของเนี่ยขอให้ข้าพเจ้ามีคู่ครองที่สมใจนึกบางลำพูขอให้ได้คู่ครองที่ดีขยันขันแข็งไม่เกกมาเลกเกเรคุณผู้ชมไปขอแบบนี้ครับ ไปทำแบบนี้แล้วอย่าลืมนะครับเริ่มปีนี้อะไรดีๆมันจะได้เข้ามาหาคุณผู้ชมไพ่ใบที่สองทำบุญอาหารสัตว์คุณผู้ชมครับไพ่ทำบุญอาหารสัตว์เนี่ยนานแล้วเนอะที่ชาวราศีพิจิกไม่ค่อยได้ทำครั้งนี้คุณผู้ชมนะฮะใครนะฮะวัดไหนนะฮะติดแม่น้ำหรือติดลำคลองลำห้วยหนองบึงต่างๆคุณผู้ชมเอาขนมปังนะฮะไปให้สักนิดหนึ่ง พอเวลาคุณผู้ชมให้เสร็จเรียบร้อยข้าพเจ้าขอการทำทานจากอาหารสัตว์นี้ ขอให้คนลุมนำเงินนำทองนำโชคนำลาภนำความเป็นอภิมหามงคลมาสู่แก่ข้าพเจ้าบอกชื่อเสียงเรียงนามไปด้วยชื่อนี้นามสกุลนี้แล้วคุณผู้ชมก็ทำเลยอาหารปลาอาหารเม็ดขนมปังบางคนวัดวาอารามนะฮะไม่มีน้ำอยู่ใกล้ๆเลยอาหารหมาอาหารแมวบอกสมภารในวัดสักนิดหนึ่งหมาสมภารหลวงตาหลวงลุงหมาแมวมันเยอะนะวันนี้ผมเอาไอ้นี่มาให้ลูกหนึ่งนะอาหารแมวลูกอาหารหมาลูกนะหรือคุณผู้ชมจะซื้อเล็กๆก็ได้นึกออกไหมครับไปทำสักนิดหนึ่งครับบางทีเหมือนที่ผมบอกอะชาวราศีพิจิกทำบุญกับคนไม่ค่อยขึ้นนะฮะ นึกออกไหมคุณผู้ชมทำไม่ค่อยขึ้นหลายคนมาดูดวงกับผมทะเลาะกันนะฮะขนาดพี่น้องไม่ต้องไปพูดถึงคนอื่นนะเอาแค่พี่น้องบางทีพี่น้องยังอิจฉาเราเลยคุณผู้ชมเชื่อไหมบางทีมีคำดูถูกมาทำให้เราเนี่ยนึกน้อยใจด้วยซ้ำล่าสุดเนี่ยมาดูดวงกับผมเขาบอกเลย คนนี้เขาไปเอาตังค์แม่ มาลงทุนจะทำร้านปาต้องโก อยู่แถวฝั่งธน คุณผู้ชมนึกออกไหมแกก็ออกจากงานนะไม่ใช่ออกหรอกบริษัทแกเศรษฐกิจแบบนี้แกก็ออกมาทำอะไรดี นึกออกไหมนู่นนี่นั่นพอมีฝีมือจากอากงเพราะว่าเด็กๆเคยช่วยอากงทำปาต้องโกแล้วขายดีแล้วมันไม่มีทุนนะ ก็ไปขอแม่พอไปขอแม่เสร็จเรียบร้อยโอ้โหทีนี้ทั้งพี่ทั้งน้องแกเป็นลูกคนกลาง โทรมาเลยเฮ้ยมึงเข้าไปเอาตังค์แม่ได้ยังไง มึงไปเอาตังค์เข้ามาได้ยังไงน้ำหน้าอย่างมึงเนี่ยก็ไม่มีปัญญาใช้เขาหรอกนั่น ชาวพิจิกเป็นแบบนี้คุณผู้ชมบางทีคำพูดมันดูถูกเหยียดหยามเราผมบอกไม่ต้องไปน้อยใจไม่ต้องไปนึกเสียใจแกก็ร้องไห้นะ นึกออกไหมผมฟังแล้วผมยังน้ำตาคลอเลยผมบอกไม่เป็นไรตั้งใจทำรักษาศีลให้มั่นเจริญภาวนามั่งอย่าบอกว่าไม่มีเวลาสวดมนต์สักนิดหนึ่ง คุณผู้ชมเชื่อไหม แกเปิดร้านนะ ไม่ถึงเดือนนะแกเอาเงินแม่แกมา 30,000 นะแกโทรมาบอกผมนะอาจารย์วันนี้หนูดีใจมากเลยวันนี้27วันนะเปิดร้านมา27วันหนูมีเงินคืนแม่ละ 30,000 คุณผู้ชมเชื่อไหมและนี่แหละครับ บางทีบางสิ่งบางอย่างหรือความลับของจักรวาลเราเนี่ยนะฮะ ถ้าเราหามันไม่เจอเชื่อมมันไม่ตรงจุดความสำเร็จมันก็ไม่บังเกิดคุณผู้ชมทำตามที่ไพ่รัตนะบอก นึกออกไหมฮะ คุณผู้ชมทำและทำง่ายๆและคุณผู้ชมสบายใจได้เลยไม่ต้องไปเสียสตุ้งสตางค์ไม่ต้องไปเสียอะไรมันแบบมากมายนะฮะนึกออกไหมไพ่ใบสุดท้ายครับทำบุญตักบาตรครั้งนี้ชาวราศีพิจิกนะครับรับปีใหม่นะฮะคุณผู้ชมถวายน้ำปานะนะฮะสักนิดหนึ่งไม่ว่าจะเป็นนมถั่วเหลืองหรือน้ำผลไม้ครั้งนี้ปีใหม่ชาวพิจิกฟังให้ดีนะ เพราะคลิปเนี่ยมาก่อนอยู่แล้วให้ทำข้ามวันเลย30 31และวันที่1มกราหรือ31 1มกรา2มกราให้ทำ3วันติดแต่อย่ามีเนื้อสัตว์นะ เอา3วันพอถ้าทำไม่ได้เอา2วันแต่ถ้าทำไม่ได้อีกก็ทำวันเดียว <laughs> ถ้าทำไม่ได้เลยไปถวายเพลก็ได้ครับเป็นเสาร์อาทิตย์แต่ว่าจะให้ปังจะให้ดีคุณผู้ชมทำตามนี้นะครับจะได้ไม่มีการเบียดเบียนเกิดขึ้นและคุณผู้ชมอธิษฐานเลยขออย่าให้ใครเนี่ยมาเบียดเบียนคุณผู้ชมเลยปีนี้ทั้งปี ก่อนจากกันวันนี้ ผมอยากให้ชาวราศีพิจิกที่เป็นที่รักของผมทุกท่าน ช่วยพิมพ์คำว่าราศีพิจิกให้ผมสักครั้งหนึ่งครับในขณะที่ผมสวดมนต์เจริญภาวนาและทำทานธุระจากความ นั่งสมาธิอยู่กับลมหายใจผมขออุทิศบุญตรงนี้ให้เทวดาประจำตัวของชาวราศีและลัคนาพิจิกทุกท่านครับเหนือสิ่งอื่นใดชาวพิจิกฟังคลิปนี้แล้วแชร์ไปเลยครับคุณผู้ชมในกลุ่มต่างๆญาติพี่น้องโรงเรียนตอนเด็กกลุ่มที่ทำงานบอกเขาสักนิดหนึ่งครับเขาจะได้รู้ถึงวิธีการทำบุญเขาจะได้รู้ถึงวิธีสร้างกุศลการบอกบุญก็ได้อานิสงส์ผลบุญที่ยิ่งใหญ่เช่นเดียวกันครับ มหัศจรรย์ไพ่รัตนะ ราศีต่อไปราศี กุม เอาละครับคุณผู้ชมเรามาดูไพ่แห่งการทำบุญครับไพ่ใบแรกขอขมากรรม ใบ ที่สองทำบุญโลงศพ ใบที่สามตีระฆังแม่โว้ยชาวราศีกุมไพ่ใบแรกก็ขอขมากรรมซะแล้วชาวราศีกุมครับในจำนวน12ราศีทั้งหมดคนที่มีกรรมมากที่สุดคือชาวราศีกุมวันนี้นะฮะคุณผู้ชมเชื่อผมไหม คุณผู้ชมรู้ไหมว่าวันนี้ทำไมเราถึงได้เจอกันเพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาชักนำชักพาให้คุณผู้ชมมาเจอผมเนี่ยแหละฮะครั้งที่แล้วไพ่ถอนคำสัญญาสาบานวันนี้ขอขมากรรมเดือนกุมภานี้ขอขมากรรม คุณผู้ชมขอขมากรรมสักนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นหน้าจอให้กับคุณผู้ชม ผมมีสถานที่อยู่สถานที่หนึ่งครั้งที่แล้วบอกกับชาวราศีกุมไปแล้วใครยังไม่ได้เดินทางนะฮะคุณผู้ชมหรือใครยังไม่มีโอกาสได้ไปผมแนะนำสถานที่หนึ่งวัดสามปื้มท่านเจ้ามา คุณผู้ชมไปให้ได้นะครับวัดสามปื้มเนี่ยจะอยู่ตรงสำเพ็งนะฮะมีที่จอดรถดีคุณผู้ชมหารูปปั้นท่านเจ้ามาให้เจอด้านข้างจะมีบทขอขมากรรม ใครไปแล้วจะไปอีกครั้งหนึ่งก็ได้มันจะได้ครบถ้วนบริบูรณ์ไปขอขมากรรมสักนิดหนึ่งครับกรรมใดที่ข้าพเจ้าได้ทำไม่ว่าจะทำให้บุคคลใดเสียน้ำตาเลือดตกยางออก ทำให้เขาเจ็บแค้นเคืองโกรธโทษฉันใหญ่ฉันถึงทำอะไรไม่ประสบความสำเร็จสักอย่างครั้งนี้คุณผู้ชมไปขอขมากรรมให้ได้ใครไม่มีโอกาสเดินทางนะครับจุดธูป16ดอกกลางแจ้งแคปหน้าจอผมตอนนี้เลยครับ ที่ผมขึ้นให้คุณผู้ชมครั้งนี้คุณผู้ชมจงตั้งใจทำอย่าทำจิตใจให้วอกแวกจงอยู่ในความจงอยู่เขาเรียกว่าอะไรจงอยู่ในสมาธิและจงตั้งใจขึ้นนะโมสามจบครับแล้วท่องบทขอขมากรรมปีใหม่แล้วเอาสักนิดหนึ่ง คุณผู้ชมเชื่อผมและทำง่ายๆจงทำด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ไพ่ใบที่2ทำบุญโรงศพ คุณผู้ชมครับไพ่ใบนี้ไม่เกิดขึ้นกับชาวราศีกุมนานมากแล้วนะครับการทำบุญโลงศพเหมือนการพลิกชีวิตเหมือนการชุบชีวิตให้แก่ชาวราศีกุม ใครไถมือถือเห็นเขานะครับ อ้าวร่วมบริจาคน้ำมันเผาศพหน่อยทำเมรุเผาศพศาลาสวดศพตอนนี้เมรุเผาไม่ได้แล้วเตาแตกหมดแล้วคุณผู้ชมโอนไปสักนิดหนึ่งนะครับแล้วผมบอกหัวใจมหาสมุทรให้กับคุณผู้ชมเขาเรียกว่าหัวใจแห่งดวงชะตาหัวใจแห่งโชคชะตาที่จะถูกกำหนดขึ้นในทิศหรดีของชาวราศีกุมครั้งนี้โอนเงินหรือบริจาคเงินนะครับที่วัดใกล้บ้านเวลาเขามีตู้บริจาคทำบุญลงศพคุณผู้ชมใส่ให้เท่าอายุ ฟังให้ดีนะ สมมุติใครทำวันนี้แล้วเนี่ยอาจารย์เดือนหน้าก็ราศีกุมแล้ววันเกิดหนูแล้ว หนูทำเลยไปสักบาทหนึ่งได้ไหม ไม่ได้นะฮะทำให้พอดีเดี๋ยวค่อยไปทำอย่างอื่น แล้วการทำบุญโลงศพครั้งนี้คุณผู้ชมอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรอย่างเดียว และตู้อื่นตู้สังฆทานหรือว่าเราจะหยอด5 บาท10 บาทอีกรอบก็ได้ก็ให้ญาติผู้ล่วงลับเทวดาประจำตนสรรพสัตว์น้อยใหญ่ แต่ครั้งนี้เปิดหัวมานะครับต้อนรับปีใหม่คุณผู้ชมหยอดตู้ครั้งนี้แล้วอุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวรอย่างเดียว ฟังให้ดีนะครับพอคุณผู้ชมสมมติคุณผู้ชมอายุ40คุณผู้ชมอายุ50ก็หยอด50 บาทตึ๊บ หยอดเสร็จเรียบร้อย ยกมือท่วมหัวไม่ต้องจุดธูปเลยข้าพเจ้าขออุทิศบุญนี้ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้าในทุกภพทุกชาติ ขอให้ท่านทั้งหลายจงได้รับผลบุญนี้ แล้วนับแต่นี้ข้าพเจ้าและท่านขอให้เป็นอันขาดกัน คุณผู้ชมฟังให้ดีนะครับพูดตามที่ผมบอก แล้วเดี๋ยวปาฏิหาริย์จะบังเกิดขึ้นกับชาวราศีกุม ไพ่ใบสุดท้ายตีระฆัง เวลาคุณผู้ชมไปวัดทำบุญเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก่อนที่จะกลับหาระฆังหาค้องหากองตีสัก9ที ประกาศนะครับให้เหล่าเทพเทวาทั้ง16ชั้นฟ้า15ชั้นดินครุฑยักษ์คนธรรพ์นาคและคนเมืองบางบท เหล่าเทพบุตรเทวดาต่างๆขอให้ได้ยินวันนี้ข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้ได้มาทำบุญที่วัดนี้ขอให้บุญกุศลนี้จงส่งเสริมให้ข้าพเจ้ามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงร่ำรวยและรุ่งเรืองครับ ก่อนจากกันวันนี้ผมอยากให้ชาวราศีกุมที่เป็นที่รักทุกท่านและลัคนากุมที่น่ารักทุกท่าน ช่วยพิมพ์คำว่าราศีกุมหรือลัคนากุมให้ผมสักครั้งหนึ่งครับในขณะที่ผมสวดมนต์เจริญภาวนาและทำทานเพื่อละจากความตนีนั่งสมาธิอยู่กับลมหายใจ ผมขออุทิศบุญตรงนี้ให้เทวดาประจำตัวของชาวราศีและลัคนากุมทุกท่านครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับน้ำมันนวดหมอหัวโตนะครับคุณผู้ชมโอ้โหหลายท่านใช้นี่นะแหมตอนนี้น้ำมันนวดหมอหัวโตเนี่ยแผงฤทธิ์น่าดูเลยนะคุณผู้ชมนะ เวลาใช้นะนั่งสมาธิสวดมนต์นะครับหรือเวลาหลับนอนเนี่ยแก้อาการปวดคลายอาการเมื่อยแม่คุณผู้ชมผมก็ต้องขอกราบขอบพระคุณจริงๆนะครับกับผลิตภัณฑ์น้ำมันนวดหมอหัวโตหลายท่านใช้นะครับติชมนะครับโอ้โหเยอะแยะเลยผมกราบขอบพระคุณจริงๆแล้วทางท่านเจ้าของเนี่ยท่านเป็นคนใจบุญไม่ว่าจะทำบุญกับเหล่าสมณะชีพราหมณ์นะครับเหล่าพระภิกษุสงฆ์โรงพยาบาลสงฆ์ต่างๆช่วยเหลือศพยากไร้มูลนิธิเด็กและคนชรารวมกระทั่งถึงหมาแมวถ่ายชีวิตโคกระบือโอ้โหคุณผู้ชมงานนี้นอกจากจะหายปวดหายเมื่อยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับก็ได้ทำบุญทำกุศลด้วยอย่าลืมนะครับหลายท่านที่ผมบอกไปเมื่อคลิปเดือนที่แล้วที่ผ่านมาบอกว่าซื้อไปให้คุณแม่นะคุณผู้ชมนะโอนตังให้คุณแม่ด้วยนะอย่าให้คุณแม่เขาจ่ายเงินเองนะเดี๋ยวเขาจะมาต่อว่าผมแล้วครั้งนี้ครับลูกกตัญญูทุกท่านซื้อให้คุณแม่ได้ใช้สอยกันหลายครัวเรือนเลยไม่ว่าจะปวดหลังปวดขาไปวัดวาอารามขึ้นบนไดวัดไปทำบุญสูงๆหลายท่านใช้ก็เขียนมาบอกผมว่าโอ้โหมันหายปวดจริงๆคุณแม่ท่านหนึ่งนะครับท่านบอกผมว่าอาจารย์อีชั้นเนี่ยนะซื้อน้ำมันแกไปนะและอีชั้นก็ไปให้ร้านหมอนวดเลยนะนวดให้นะปกติเขาจะเอายาหม่องเนี่ยผสมกับออยโอ้โหเวลากดทีแรกก็เจ็บกดทีสองนี่โคตรเจ็บเลยแต่พอใช้น้ำมันนวดหมอหัวโตครับกดโดนเส้นครั้งแรกมีความรู้สึกเจ็บพอกดครั้งที่สองอาการตึงของเส้นต่างๆหายเป็นปลิดทิ้ง คุณผู้ชมอย่าได้พลาดแต่ถ้าใครสะดวกทางไลน์ก็ต้อง โอนเงินก่อนแต่ถ้าใครอยากเก็บปลายทางก็เข้าไปที่ Shopee ได้เลยครับคุณผู้ชมแล้วครั้งนี้ผลิตภัณฑ์หมอหัวโตขออำนวยชัยอำนวยพรทุกท่านให้หายจากอาการเจ็บไข้ได้ป่วยคิดสิ่งใดสมปรารถนาเฮงเฮงปังปังทุกท่านครับ